ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานี สรุปผลการดำเนินงานประจำปี พุทธศักราช 2565 ดังนี้ ด้านการเบิกจ่ายงบ ศูนย์ได้รับงบประมาณทั้งหมด 3,419,911 บาท เบิกจ่ายแล้ว 3,344,363 บาท คิดเป็นร้อยละ 97.79 ซึ่งแบ่งเป็นงบบุคลากรจำนวน 865,850 บาท ผลการเบิกจ่ายจำนวน 865,847 บาท งบดำเนินงานโครงการจำนวน 2,554,061 บาท ผลการเบิกจ่ายจำนวน 2,478,516 บาท ด้านการผลิตและขยายเชื้อจุลินทรีย์ เชื้อราไตรโคเดอร์มา สนับสนุนหัวเชื้อจำนวน 18,595 ขวด เชื้อสดพร้อมใช้จำนวน 9,198 กิโลกรัม เชื้อราบิวเวอเรีย สนับสนุนหัวเชื้อจำนวน 1,544 ขวด เชื้อสดพร้อมใช้จำนวน 1,406 กิโลกรัม เชื้อราเมทาไรเซียม สนับสนุนหัวเชื้อจำนวน 1,030 ขวด เชื้อสดพร้อมใช้จำนวน 1,752 กิโลกรัม ด้านการผลิตและขยายศัตรูธรรมชาติ มวลพิฆาต เป้าหมายการผลิต 7,200 ตัว ผลิตได้ 9,220 ตัว สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 3,240 ตัว มวลเพชฌฆาต เป้าหมายการผลิต 7,200 ตัว ผลิตได้ 10,120 ตัว สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 4,120 ตัว แมลงหางหนีบขาวงแหวน เป้าหมายการผลิต 240,000 ตัว ผลิตได้ 282,100 ตัว สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 130,400 ตัว แมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว เป้าหมายการผลิต 12,000 ตัว ผลิตได้ 21,850 ตัว สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 6,540 ตัว แตนเบียนบราคอนฮิบิเตอร์ เป้าหมายการผลิต 240,000 ตัว ผลิตได้ 522,100 ตัว สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 488,100 ตัว แตนเบียนแมลงดำหนามมะพร้าว เป้าหมายการผลิต 13,400 มัมมี่ ผลิตได้ 18,469 มัมมี่ สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 13,320 มัมมี่ แตนเบียนไข่ทริโครแกรมมา เป้าหมายการผลิต 4,100 แผ่น ผลิตได้ 8,800 แผ่น สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวน 5,000 แผ่น ด้านการผลิตสารสกัดธรรมชาติ สารสกัดสะเดา เป้าหมายการผลิต 200 ลิตร ผลิตได้ 346 ลิตร สนับสนุนให้เกษตรกรไปแล้วจำนวน 324 ลิตร นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้บริการคลินิกพืชแก่เกษตรกร และฐานการเรียนรู้ เพื่อศึกษาและฝึกปฏิบัติ ได้แก่ ฐานเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตขยายแมลงศัตรูธรรมชาติ ฐานเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตขยายสารชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืช ฐานเรียนรู้นวัตกรรมระบบน้ำในไร่นา ฐานเรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตขยายแหนแดง เพื่อลดต้นทุนการผลิตและแมลงเศรษฐกิจ ฐานเรียนรู้การผลิตสารสกัดสะเดา มีเจ้าหน้าที่และเกษตรกรที่สนใจศึกษาเข้ามาศึกษาเรียนรู้จำนวน 1,794 ราย การดำเนินงานโครงการที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ ได้แก่ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินการ 5 ครั้งในพื้นที่อำเภอเมือง เชียรใหญ่ หัวไทร ชะอวด และปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 100 ราย ร่วมออกหน่วยบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จังหวัดภาคใต้ตอนบนจำนวน 12 ครั้ง เกษตรกรรับบริการจำนวน 505 ราย การช่วยเหลือพื้นที่ประสบอุทกภัย ได้รับมอบหมายจากกรมส่งเสริมการเกษตร ให้ดำเนินการผลิต และสนับสนุนหัวเชื้อจำนวน 2,800 ขวด และเชื้อราไตรโคเดอร์มาสดพร้อมใช้จำนวน 9,500 กิโลกรัม ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ประสบอุทกภัยของจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้ขอเชิญท่านติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตร ทางเว็บบล็อก pmc07.blogspot.com